เขาหรือวะ ตั้งหลักก่อนครับตั้งหลักก่อนครับ กระตุก จูจู จู แม่งพ่อขาถี่มากครับดูดิฮะ โอ้แม่ง โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อไปต่อไปต่อ นี่เยสกูยังไม่ตายเว้ยสัตว์เลยโอ้โหแม่งเหยียบลูกซ้ำด้วย ไปต่อครับไปต่ออ้าวเฮ้ย อ้าว อ้าว เฮ้ยไม่เป็นไรจักรยานไปต่อ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ขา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 เฮ้ยนี่ห้อยนะไส้หรือหำวะน่ะอ๋อไส้ไส้อุ๊ เอาครับเอาไงต่อดีไอ้นี่แล้วกันเพลย์ครับ เพลย์สิครับอุ๊ยใครวะเนี่ย อะไรที่ไหนแล้วเบี้ยเดินทางขายกล้วยแขกกันเหรอ กล้วยแขกนะฮะไม่อย่าฟังผิดอ้าวหายไปไหนวะอ๋อแม่งมีลูกสองเลยครับ ยิงสิวะไอ้ควายอุ้ย มันยิงไงวะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยข้าม ปังโอ้ อะไรวะเนี่ย ตู้เย็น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 โอ้โหแม่งกำลังแดกเหล้าเลย ไปแล้วครับ ตูม เจ็บไหมนายถามผม โอ้ อ๋อซ้ำครับซ้ำเหยียบเหยียบดิ เอาไม่เหยียบเหรอ เอาอะไรอ่ะ นี่คืออะไรวะ โอ้โหโหดครับ แล้วอะไรครับอะไรต่ออ๋อเปิดทางสว่าง แค่นี้นะโอ้โห ควายกากโอ้ยเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านเอาอะไรดี อุ้ยแม่งกล้องหลุดเมื่อกี้ แท็บทรีแล้วกันครับ เหมือนจะน่าสนใจโอ้โหแม่ง แมปอย่างกับซากขยะแล้วกูไปไงเนี่ย เออทำไมมันไหลเองวะ มันยังไม่ได้กดเลยนะฮะ ไปแล้วครับ อุ๊ อ๋อ แม่ง moonwalk เหรอครับ อ๋อ อ๋อ งี้ไงต่อครับ เอาเฮ้ยสัตว์ โอ้ โหแม่งเป็นชิ้นเป็นส่วนเลยเอาเทล่าไลกิ้งอยู่นะมันอ่ะ โอ้ ไอสัตว์เปลี่ยนด่านดีกว่าแม่งนี่อะไรวะเนี่ยอ๋อมากับลูกคู่ใจก็ เฮ้ยมันปั่นขึ้นเว้ยมันปั่นขึ้นเอาไงครับ พอเสียใจลูก หลอดเลยเว้ยเฮ้ยใครวะเฮ้ยโอ้ตีนมึงเกี่ยวหัวกูเอาแล้วนี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมันคืออะไรอ๋อลูกไม่ต้องห่วงพ่ออย่าพาไปเอ้ย พ่อดูบินได้แล้ว โอ้โหแม่งกลับมาจุดเริ่ม กลับมาอยู่กับอาบังอีกแล้วครับอาบังขายกล้วยแขกครับไปครับ เอาเฮียนั่นมันด่านเก่าเนี่ยว่าแม่งเปลี่ยนตูม โอเคครับอันนี้อะไรไม่รู้ อ๋อนี่ด่านแรกโอเคโอเคเราเอาด่านอะไรดี ไอ้นี่แล้วกันโอเค โอ้โหแค่เสียงมาแล้วครับ แค่เสียงนี่ก็รู้แล้วครับว่าปลอดภัยนะฮะ เอาอันนี้เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อไปเลย รอดมาได้นี่พ่อมืออาชีพลูกไม่ต้องห่วงพ่อพาลูกไปอย่างปลอดภัยลูกเชื่อพ่อไหมล่ะ โอ้ อ๋อพวกอ๋อกูตายแล้วครับ เอ้ยยะ อันนี้มีให้เลือกอะไรเนี่ย โอ้โหลุง <laughs> ไม่ไหวแล้วครับ อบังขายกล้วยแขกก็ไม่ไหวนะฮะ โอ้โหนี่ อย่าไหวไหมเนี่ยเอาของไปส่ง เอ้ย เอาใครดีวะสองคนนี้ให้เลือกครับ ในอีเฮียนี่แล้วกันนะฮะ ไปดีครับ เอาครับผมเลือกคุณแล้วครับ ผมมาคุณก็ได้ครับว้ายเดี๋ยวนะ fuck you baby ไม่ให้กูเตรียมอะไรเลยมาเอาไหม มา ไอ้ลูกเอ้ยช่างหำมาเลยแม่งไม่ตายหรอก กระดูกครับโอ้โหไม่มีม้าในนี้ด้วย อ๋อ fucking อุ้ยใส่พุ่งเงี้ยโอ้โหแม่งเด้งเด้งเด้งอ่ะเด้งเอาศพขึ้นไปเอาศพขึ้นไป เอ้ย เอาแม่งติดศพกูแล้วครับ เย่โอ้กระดูกหล่นครับ เอาวะ เงียบอะไรเนี่ยไอ้นี่คืออะไร ไอ้เส้นนี่คืออะไร พยาธิตัวตืดนะฮะ ไปครับอ้าวทำไมไม่ไปวะอ๋อลืมคลิก ฮึบ อุ๊บโอ้โอ้ ขวยกูโอ้ ก็ อ้าวเสียบตูดโอ้ยบาดอ๋อ โอ้โหโอ้โห มึงต้องไปได้ มึงรู้ไหมกูเป็นใครมึงรู้ไหมกูเป็นใครไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูไปได้แล้วตอนนี้ ตายครับ